สวัสดีค่ะ แม่มาอัปเดตน้องกำไลทองนะคะ แม่ได้จัดที่นอนให้น้องกำไลทองใหม่แล้วนะคะ แม่จะกางเต็นท์ให้น้องอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่จะฝึกให้น้องชินอยู่ในกรง แต่เพื่อที่ว่าเวลาน้องคลอดน้องจะได้อยู่ตรงนี้ค่ะ น้องอยู่ในนี้มันก็จะไม่ต้องกระโดดขึ้นกระโดดลง เพราะว่าถ้าให้น้องอยู่บนกรงแล้วน้องจะกระโดดขึ้นกระโดดลง น้องจะไม่เดินขึ้นตามตรงบันไดน้องจะโดดเอาค่ะ แม่ก็เลยเป็นห่วงท้องน้องเนาะ แม่ก็เลยทำให้น้องอยู่ใหม่ แล้วเผื่อเวลาน้องคลอดน้องก็จะได้อยู่ในกรงนี้เลย แล้วแม่ก็จะปิด มันจะได้ไม่มีใครรบกวนน้อง แต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็ต้อง ปล่อยให้น้องออกมาเดินเล่นอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้แม่อยากจะฝึกให้น้องชินกับกรงค่ะ ก็เลยเอาน้องไว้ในกรงก่อน ส่วนกรงอันเก่าแม่ก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ เผื่อเวลาอีกน้องๆอีก6ตัว อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศมาหลบมุมกันอยู่ตรงนี้ ส่วนสาวคนนี้กินไม่หยุดเลยค่ะ กินตลอดเวลา กินจนพุงกางทั้งๆที่เขาเป็นแมวที่รูปร่างเล็กมากเลยนะคะ ท้องเขาจะแน่นมาก เนื้อแน่นมาก แต่ว่าน้องเขากินเก่ง กินทั้งวัน ตัวอื่นจะไม่ค่อยกินอาหารเม็ด จะมีถุงทองค่ะ จะกินอาหารทุกอย่าง อาหารเม็ด อาหารเปียก น้องเขากินทุกอย่าง ส่วนอีก5คน 5ตัวอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ อยู่สวนหย่อม อยู่สวนหย่อม แม่ก็เลยมาอัปเดตให้ FC ดูว่า กำไลทองอยู่ยังไงตอนนี้ จัดสรรมุมให้ใหม่ แม่ไม่อยากไปรบกวนน้องค่ะ พอดีน้องหลับอยู่ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ